คติธรรมโดย หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ อันสตินี้ สัมปชัญญะนี้ ก็สมมุติเป็นโชเฟอร์กำพวงมาลัย มีสติคอยระมัดระวัง กาย วาจา จิต อยู่เสมอเสมอ คอยระวังเรื่องต่างๆ ระมัดระวังไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเที่ยวประกาศ ห้ามใครมาติชมเรา ที่ว่าระวังนั้น คือ เมื่อมีเรื่องมากระทบ ให้รู้ทันในทันที เราจะห้ามจิตไม่ให้หวั่นไหวไปไม่ได้ แต่ให้ระวัง ต้องควบคุมจิตด้วยสติให้ทีๆ กระชับสติสัมปชัญญะให้มันทีเข้ามา จะได้ไม่หวั่นไหวกับคำพูดเสียดแสงใจต่างๆ ถ้าจิตสงบมีกำลังพักผ่อนเต็มที่แล้ว มันก็จะอยากรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่ควรรู้ ต้องกำหนดหาเรื่องที่ควรรู้ สิ่งใดที่เรายังไม่รู้ ก็ต้องกำหนดพิจารณา เช่น กำหนดพิจารณาทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์ก็เบื่อในทุกข์ของขันธ์ห้า อันไม่เที่ยง แปรปรวน อาการหวั่นไหวกันไปมานั่นแหละ เรียกว่าทุกขลักษณะ เมื่อจิตรู้อย่างนี้ ก็จะได้ไม่หวั่นไหว ไม่ยึดเอาของไม่เที่ยงมาเป็นทุกข์